ครูไว้โอ้ยสไปเดอร์แมน ยิงมัน อุ้ย
คุณตัวนั้นอะที่ผมบอกว่ามันเป็นลายนั่น
เออ ลายอะไร หายไปไหน เฮ้ยอยู่ก็บอกอะไรนะคือมันคือหายไปเลย เอาเงียบไปแล้ว แล้วเอาปล่อยของมันอย่างเงี้ยนะ มาบรา เฮ้ยไม่ช่วยเอาล่ะคนหน้าผมคิดว่าเขาจะโดนเออ เรือเสากินที่ซอยจุ้ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะถ้าเขาโดนซอยจุ้อย่างนี้ผมต้องอยู่คนเดียวใช่ไหม เฮ้ยได้ยินแล้วตอบด้วยเอาเราวันหนึ่งเราสองเราไปตามเขาดีครับดีกว่าว่าเขาไปไหนแล้ว เอ๊ะผมเห็นหรือเปล่าอยู่นี่ไหมไม่มี อะไรคุณหายไปไหนเมื่อกี้ นี่บอกไปกล่าวผมเลย
ปวก <laughs> มีชีวิตจริงแหละ
บอกอะไรที่จริงคุณอีกแล้วอ่ะคุณคุณคุณ
บอกแล้วไงบ้าน
คุณไปอะไรกับชีวิตจริงจังเลยฮะ
บอกแล้วว่าบ้านปลวกไฟดับ
คนแท้เยอะจริงๆนะ
บ้านปลวก ไฟดับ
มาวันนี้เอ๊ะข้างหลังคุณมีอะไรอยู่ด้วย
แล้วก็
นี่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 
แมงมุมมันหล่นลงมาเมื่อกี้แล้วปวกก็หยิบออกมาขามันติด ขาปวกหยิบมันออกมาแล้วปวกก็โยนไปตรงไหนก็ไม่รู้แล้วมัน
เอ้า เฮ้ยผมเสียวเสียวกับเสียวหลังเลย ไม่รู้มันจะไต่คอผมไหมเนี่ยผมรู้สึกมันรู้สึกข้ามมิติเลยอะ
มัน เฮ้ยไอ้กระเปี๊ยะของตัวที่ตามมา
กระเปียกสองตัวนั้นมันคืออะไรวะน่ะไม่เขาไม่มีทองอย่างนั้น
ขอ
โอ้ยไดโนเสาร์เราตัวนั้นน่ารักจังเลย
ตัวนี้ไม่น่ารักเหรอ
คุณจะพักเปียกตรงนี้ดิพามากระเปียกตรงนี้
สองตัวนี้ไม่น่ารักเหรอ
น่ารักมากเลยอ่ะไม่น่าไม่น่ารักเพราะวัน damage ไม่ไม่ไม่พึงต่อใจ อะไรอีกแล้ว เอ้ยมีอะไรเกิดขึ้นบ่อยนะ ช่วงนี้ เฮ้ย เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าผมจะเจอซอมบี้สองตัวโดยอีกตัวใส่ชุดเปล่าอีกตัวใส่ชุดทอง เลยเป็นบุญตาผมจริงๆครับไปแล้วไม่อยากยุ่งกับมันนะนะใครใครก็อยากยุ่งกับมันไอ้ซอมบี้ยุคนี้ อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะ
อืมอืม
ชีวิต
อืม
คุณเห็นมันนะผม เออผมเห็นทุกคนเห็นมันปุ๊บทุกคนคงไม่อยากยุ่งแล้วแหละแล้วผมอยู่ในไบโอมเลยว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ ว่า it is why ทำไมอย่างนี้ไม่ได้วะเนี่ย
ย้ายไบโอมสิ
ไบโอมคุณนะดูดิทรายมันสีสีส้มเหรอมันไม่ปกติมันต้องเป็นสีแดง
เนี่ยตัวนี้มัน
ปกติมันต้องเป็นสีขาวพี่เหรอ
คุณจำไอ้ลายผ้าถุงได้ไหมมันมีตัวใหญ่เด็
แล้ว คุณดูทรายมันลามอย่างนี้เลยเหรอ
มันลามได้ไง
โลกเราร้อนมากเกินไปเหรอในโลกไดโนเสาร์เนี่ย ผมคิดว่าเมื่อก่อนน่าจะร้อนมากเลย
เป็น เจโจโจเจ
หนึ่งพันล้านปีที่แล้วอ่ะ
มันเป็นได้โจโจจี้คุณขึ้นมาบนภูเขาเลย
ทำไมอ่ะ
ขึ้นมาเถอะเดี๋ยวจะได้ แบบใหม่ คอนเทนต์แบบใหม่
พอแทนอะไรอ่ะไปไปเจอในเสาสิบล้านตัวอย่างเงี้ยนะ
ไม่รู้ ไม่แน่
โอ้ยไม่แน่หมายความว่าต้องแม่ซะนะ
ไม่แน่อาจจะตายตอนนี้ก็ได้
เออโอเค
อืมขึ้นมาไม่เจอเลยเลย
ไม่ต้องเจอสิผมเจอต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ย
อุ้ยต้นไม้เลยสวย
อุ้ยข้างหลังตามมีใครตามข้างหลังคุณด้วยอ่ะเฮ้ย stalker stalker ระวังด้วย stalker ตามหลังด้วย
สกอตเตอร์เถื่อนได้เลยนะเนี่ย
stalker คนนี้อันตรายนะ
อืมสกอตเตอร์สามตัวเลย ไม่ต้องเยอะขนาด
อุ้ยป่ามาแล้วอุ้ยอุ้ยคุณระวังด้วยอุ้ยผีหลับหลัง
ไม่เป็นไรครับ
หนีขึ้นฟ้า
ไปแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ
<laughs> โอ้ยโอ้
้ ย ถุย
ย
บ้าแล้ว
อะไรอ่ะคนเดียวคนเจอในเสาเป็นหัวบ้าแล้วโอ้ยคุณนี่ใจอ่อนจริงๆ
โอ้ย เปล่า
โดนซอมบี้สามตัวได้ก็ก็เป็นไงมั่ง ไม่ ช่วยพูดเบาๆได้อย่ากระซิบเถอะ ทุกคนอาจจะไม่ยินแต่ผมได้ยินนะ
ปกติก็บ้าแล้ว โอ้ my god โชคร้ายแบบนั้นจริงๆไม่น่าเลย
ไม่ผมเจออะไรบ้างเลยไหมครับนะ ไม่ต้องเจอไปมาเอ้าเจออะไรแบบนี้ด้วย มันเป็นอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
แหว โอ้ยไม่ได้เป็นแบบ
มันไม่ควรเป็นด้วยซ้ำ
ไม่ได้เป็นแบบแม่จริง
แถม ปกติมันต้องหายไม่ใช่เหรอแต่ทำไม
คุณ ดูดิ
บราวบอบอบว้าว มาครับ Amazing มากเลยครับ
จูดิ ดู
ช่วยมาหาผมได้ไหม
ดูปวกอุ้ย
มาหาผมหน่อย
อยาก อยากให้มาตรงเนี้ย
ผมมีอะไรมา Amazing มากคุณเห็นต้องคุณต้องปากค้างอาปากตีลังกาสิบองศา
แต่
โดยที่
คุณต้องมาหาปวกก่อนมันเป็นสิ่งที่สวยงามมาก
สวยงามมากเลย
ใช่
ไม่อยากไปเลยเห็นแล้วไม่อยากไปเลย
ตัวคอนเทนต์นี้ เลย
เออสวยงามมากเลยใช่ไหมอ่ะ
ใช่คุณสามารถสร้างเป็นหน้าปกได้เลย
นั่นเหรอ
ใช่
แต่ว่าผมไม่มันจะคุ้มค่าแม่เนี่ยผมต้องขึ้นไปเนี่ยผมกำลังตึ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 งเลย
คุ้มค่ามาก
โอ้ยซอมบี้โอ้ยซอมบี้นรกโอ้ยตามนรกนรกโอ้ย
คุ้มค่าแน่นอน
นรกอ่ะ